จุดกำเนิดของ mixtape ให้ผมฟังหน่อย คือเด็กคนไทยมันจะคิดว่าเฮ้ยไปเอา
อ่า ไปขโมย
beat เข้ามา ไปลิขสิทธิ์เข้ามาแต่
มันคือวัฒนธรรม
mixtape คืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า
คือสมัยก่อนนะครับกว่ามันจะสร้าง beat ได้ใช่ไหมมันก็ใช้ตังค์ใช้เงิน
อืม ฮะ
แต่ว่าคนที่ they want to get on
อืม
มันก็เอาเพลงของindustry อะ
อืม
มาทำเป็นเพลงของตัวเอง
อืม
เพื่อจะแบบว่าปล่อยเสียงปล่อยตัวเองออกไปใน
ซึ่งนั่นก็ในตามที่นั่นทำเป็นปกติ
ใช่
ใช่คือ
เพราะว่าทุกทุกไวนิลเหมือนจะ
Everybody.
มีแบบว่า track ที่
อืม
Instrumental ให้
instrumental ให้อยู่แล้ว
มันเป็น culture อยู่แล้วว่าทำยังไงให้คนได้ยินเราถูกที่สุด
ครับ
อ่า
ถ้าเราจะไปจ้างคนทำเพลงอ่ะ มันหลายตังค์นะกว่าจะ mix กว่าจะนู่นนี่
อืม
คือแต่เอา beat ที่มันเสร็จแล้วอะคือสิ่งที่คนจะโชว์คือ skill ถูกไหม
อืมครับ
beat เนี้ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่า
อ่า
ใครร้องเจ้าของมันร้องมายังไง
อ่า
แต่กูจะโชว์ skill กูบน beat เนี้ย
อืม
นั่นก็คือเป็นวิธีที่คนใครๆก็ทำได้ทั้งโลก